นะครับ ตะพาบ ก็ ขึ้นมาน่าจะมาวางไข่หรือเปล่านะฮะเป็นกองไม้ตรงนี้นะครับ นะน่าจะเป็น ตะพาบแน่นอนเลยตัวใหญ่มากนะครับ ก็เลยต้อง Live สดให้รู้ว่า วันนี้นะเป็นเรื่องสดๆวัน เวลาประมาณสัก ใกล้จะ4 โมงเย็นนะครับของวัน ศุกร์ที่20อะไรแล้วเนี่ยวันยี่เท่าไหร่ วันศุกร์ที่23นี่ครับเมษายน2564นะครับนี่ตะพาบนะขึ้นมายังไง จะเป็นโชคหรือมั้งเนี่ย มาออกลูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะมาออกลูกนะครับ หรืออย่างไรนะครับ ก็พาชมกัน น่าจะเป็นตะพาบนะ
อะไรอ่ะ
ตะพาบหรือเปล่า
ฮะ
ตะพาบตัวใหญ่
ตัวเล็กตัวใหญ่
ใหญ่เลยฮะ
คนเลอะเลยฮะ
ตั้งแต่มาออกลูกหรือเปล่าเนาะ
สงสัย
ขึ้นมาฟักลูกข้างในนี่แหละ จะถ่ายคลิปสักหน่อย
ลูกมันขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก
แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละมันก็นั่นเอง
ขึ้นมาลูก ปล่อยอย่างนี้แหละ เขาเดินไปเขาเองไง
ใช่
โหตัวใหญ่เว้ย
โอ้ยจะอายุอันนี้น่าจะหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะ
อันนี้จะออกลูกมาออกลูก
ออกลูกเนาะ
มันต้องขุดแบบขุดเหมือนเต่าขุดหลุมอ่ะ
นั่นเลยครับ ฮะ
ต้องขุดหลุม
นั่นเนี่ย
ดีใจลูกไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรลูก
ไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายดอก
ไม่ทำอะไรหรอกลูก
เนี่ย
ไม่ทำอะไรนะ ไม่ทำอะไรนะลูกไม่ทำอะไรนะ
ไม่ทำร้ายแล้ว
ไม่ทำอะไรนะลูกนะ
โอเค
ไม่ทำอะไรหรอกลูกไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรนะ
นั่นแหละ
รอบนี้แย่เลยโควิด
ฮะ
เราชนะมันเมื่อไหร่จะรู้เมื่อไหร่จะได้ตังค์เราชนะเนี่ย บอกจะให้จะให้บอกจะให้จะให้แต่เมื่อไหร่จะให้ บอกจะให้จะให้อยู่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะให้
ใช่ดิ มารอบสามเดือนหนักเลยนะเนาะ
รอบนี้หนัก รอบนี้ติดง่าย
ฮะ
งานเงินชะงักหมดเลยโอ้โหแย่เลย
ภาพใหญ่มากเลย
งานเงินชะงักหมดเลย
ไม่มีไงใช่ไหมงานทำไฟแอร์
ก็ทำที่ตอนนี้ทำบ้านที่บ้านที่เช่าอยู่เปลี่ยนสายไฟใหม่
ครับ
คนเดียว2 ชั้น8 ห้อง ได้ไม่กี่ห้องเองไปเรื่อยๆเขาไม่เจ้าของบ้านบอกทำไปเรื่อยๆลุงไม่ต้องรีบ
ครับ เนี่ย
ทำอยู่คนเดียว บ้านผมอาศัยอยู่อ่ะ
อ่ะ
ที่ผมอาศัยอยู่อ่ะ เจ้าของบ้านแกพูดง่ายดีเหมือนกัน จริงๆเราอยากเร่งเราจะเบิกตังค์ได้ไงถ้าเราไม่ได้นั่งงานเราก็ไม่กล้าเบิกเงินเขา
ครับ
ถ้าไม่ได้เนื้อมันเบิกไม่ได้น่าเกลียดมันไม่ได้เนื้องานไง มันเบิกตังค์น่าเกลียด
อ๋อ
นี่หยุดเลยเนี่ย
หยุดหยุด
วันนี้วันศุกร์หยุดเหรอ
ใช่ครับ เขาเคลื่อนไอ้นี่ไง เขาเคลื่อนศพในห้างมาไง
อะไร อ๋อ
วันพรุ่งนี้พระราชทานเพลิง
เผาวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
ครับ เฮ้ยตาม เอ้ยอ่ะไปไหนก็ไป เออไม่เบียดเบียนละ
เขาอยากจะไปแล้วนะไปกันไปก็ไปไปไม่ทำอะไรไปเลย
ใช่ใช่ใช่ ไปไป
ไม่ทำอะไรหรอก
อืม
ไปจันบ่อยไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยโควิดจะไปอ้าวโควิดมาอีกแล้วไม่ได้ไป
โควิดไปไม่ได้ กักตัว
ใช่ครับ
ไปเจอกักตัวแน่นอน
ฮะ
14 วันน่ะ กักแน่นอน
อืม